สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์สำหรับวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางมาฝากก็ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะจ๋ามีแนวทางมาฝากในวันนี้เนาะจะเป็นเลขฝันนะคะ คือฝันมันเป็นจริงอะ่ะ เออจ๋าจะจะเล่าให้ฟังแล้วก็ มันเป็นฝันของแม่แล้วก็เกิดขึ้นกับจ๋าจริง ๆนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะจ๋าก็แปลแปลเลขให้แม่เรียบร้อยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาฝากเพื่อนๆจะ จะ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 ข้องใจว่า ฝันมันเป็นจริงได้ยังไงนะคะ คือมันมันเป็นจริงได้นะคะ เหมือนในฝันเป๊ะเลยนะคะอ่ะก่อนอื่นสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไป ที่สำคัญนะคะก็ ใครที่ต้องการมะขามแช่อิ่มเนาะเข้าไปติดตามที่เพจของจ๋านะคะ เพจจริงของจ๋านั่นก็คือจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจนะคะ รูป หน้าแฟนเพจนะคะกับรูปใน YouTube เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือจ๋าหอบอยู่ในป่า ฝรั่งนะคะ ก็คือว่าใครต้องการมะขามแช่อิ่มเข้าไปติดตามที่เพจของจ๋าไว้รอเลยนะคะ ถ้าได้ลงแช่จ๋าจะรีบอัปเดตนะคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาสั่งซื้อเอาไปไว้ชิมนะคะ เพราะว่า ของจ๋าเนาะ สำคัญที่สุดสดใหม่นะคะ แล้วก็ไม่ใส่สารกันเสียนะ เพื่อสุขภาพของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็น้ำตาลเป็นน้ำตาลสดไม่ไม่ใช้เกล็ดน้ำตาลที่มีความหวานจัด แล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ ต้องลองดูมะขามสามรสแช่อิ่มของจ๊ะจ๋านะคะ แล้วนะคะเพจจริงของจ๋าก็จะเป็นรูปท้องนานะคะ ท้องนา แล้วก็จะมีรูปน้องโกลเด้นนะคะ อยู่เป็นเพื่อนนะคะ อันนี้ก็คือเข้าไปติดตามไว้รอสำหรับใครที่ต้องการมะขามแช่อิ่มเนาะ อ่าเอาไปขายได้กำไรเท่าตัวของจ๋าเลยนะอ่าถ้าสั่งไปขายนะคะ ส่วนสั่งไปทานนะคะ ก็อร่อยแน่นอนนะคะ อ่าถ้าสั่งไปขายนะคะจะกิโลกรัมละนะคะเจ็ดสิบนะคะสิบสองกิโลสั่งสิบสองกิโลแถมหนึ่งกิโลนะกิโลละเจ็ดสิบบาทนะคะ ค่าส่งหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ส่วนอ่าสั่งไปทานเนาะก็กิโลละเจ็ดสิบบาทนะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึงห้ากิโลเนาะค่าส่งหกสิบบาทนะคะ อันนี้นะคะก็เลยฝากเพื่อนๆไว้นะคะ คือเอาเอาลองลองลองชิมนะคะ ลองชิมถ้าเอาไปขายนะคะ ถ้าลงทุนกับจ๋าเนาะสิบสองกิโลแถมหนึ่งกิโลอะทั้งหมดเก้าร้อยหกสิบบาทเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปขายเนาะได้กำไรเท่าตัวเลยเหมือนกันนะคะ จะเอาไปขายหนึ่งร้อยห้าสิบก็อ๋อเพื่อนๆได้กำไรเก้าร้อยเก้าสิบเลยนะนะคะอ่าอันนี้ก็ลองคำนวณกันดูแล้วก็สั่งซื้อกันมานะคะ แต่ว่าต้องรอก่อนนะ ให้ลงแช่ก่อนแล้วจะถึงจะอัปเดตถึงจะให้เพื่อนๆสั่งได้โอนเงินได้นะคะ ไม่มีเก็บปลายทาง อันนี้ขอฝากไว้เนาะก็หลายท่านนะคะจ๋าขอขอบคุณมากที่เข้ามาอ่าสั่งแล้วก็พร้อมที่จะโอนนะคะ ก็จ๋ายังไม่รับนะคะ คือว่าต้องรอมะขาม ลงแช่ถึงจะรับการโอนและจองนะคะอ่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ ที่จ๋าบอกว่าจ๋ามีตัวเลขเอามาฝากเนาะเขาบอกบอกไว้เนาะว่างวดนี้นะคะจะลงให้เป็นงวดสุดท้ายคือเอาแนวทางมาก่อนลงให้เป็นงวดสุดท้ายนะเขาให้แปดล่างนะคะให้แปดมาล่างนะให้แปดมาล่างก็จะมีแปดสาม แปดห้า แปดสองนะคะแปดสาม แปดห้า แปดสองลองลุ้นดูนะคะแปดห้าก็เลขของจ๋าเองนะคะแปดสามก็เลขบึงกาฬนะคะดังมากเนาะแปดสองนะคะแปดสองนี่ก็เป็นเลขมงคลนะอันอันหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเป็นเลขมงคลเนาะแปดสองอันนี้ก็เอาไว้ติดตามกันนะคะว่าจะให้งวดสุดท้ายนะคะก็ ลองลุ้นดูนะอ่า นะลองลุ้นดูนะคะงวดสุดท้ายแปดมาล่างนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยานะคะ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะก็ลองลุ้นเลยต่อมานะคะที่จ๋าบอกว่าฝันฝันอ่าฝันฝันของจ๋าเก็บไว้ก่อนฝันของแม่เนาะแล้วเออมันเกี่ยวข้องกับจ๋าด้วยเอาไว้ก่อนอ่าฝันเก่งจริงๆนะคะสำหรับเพื่อนๆในกลุ่มเขาเอาเอาเอามาฝากนะคะฝันเห็นเลขนะคะฝันเห็นเลขเขียนตัวใหญ่ๆเลยนะคะมีปากกาแดงวงกลมไว้นะคะที่เลขสี่เก้าได้ยินเสียงพูดออกมานะคะแล้วได้ยินเสียงพูดออกมาว่าสามศูนย์สี่เก้านะคะสามตัวสามสี่เก้านะ มันมันเออมันก็ ฝันเจาะจงเลย อ่าเพื่อนๆก็ลองลุ้นดูอ่าเผื่อเอาไปจะเอาไปลุ้นโชคกันในงวดนี้นะคะ เอาต่อเอาฝันต่อมาก่อนแล้วถึงจะไปฝันจ๋านะคะฝันจะเอาไว้ฝันสุดท้ายนะเอาไว้ตีตีตัวเลขเล่นๆนะคะไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าแต่ว่า จ๋าตีอ่ะจ๋าก็ตีไปของจ๋านะคะก็คือว่าความคิดของจ๋าเนาะอ่ะ ฝันนะคะก็คือว่า คือว่านั่งคุยกับคนข้างบ้านแล้วเอาใบตรวจลอตเตอรี่อ่ะเอามาตรวจนะคะแล้วคนข้างบ้านถูกสี่แปดสี่สี่เออเบิ้ลเปล่าแปดสี่สี่นะคะหรือแปดแปดสี่นี่แหละคือจำจำ ถ้าถ้าถ้ามันแบบว่าเลขใกล้ๆกันอ่ะมันจะจำจำแบบสับกันนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ไม่ต่างนะคะ อ่าว่าจะเป็นแปดสี่สี่หรือแปดแปดสี่เนาะอ่า ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเขาถูกนะคะเขาซื้อสามกลับถูกตรงๆเลยและใบตรวจนะของแต่ละคนนะคะของเราคนละใบกับเขารางวัลเลขท้ายนะคะรางวัลเลขท้าย สีดำนะคะเลขอ่ะ หกห้าห้านะคะเลขบนล่างนะคะออกหนึ่งหกอันเนี้ย คือว่ามันมันเป็นเรื่องราวความฝันนะคะคือว่าเขาฝันว่าคนข้างบ้านตรวจตรวจ ตรวจหวยอ่ะแล้วถูกแปดสี่สี่หรือว่าแปดแปดสี่นี่แหละนะคะแล้วเขาก็เอาใบตรวจนะคะคนละใบกับคนที่ในฝันที่เขาบอกว่าถูกอ่ะเออเอามาตรวจของของตัวคนฝันเองนะคะแต่เขาบอกว่ามันเป็นเลขสีดำนะคะมีเลขหกห้าห้าสองสองตัวมันเป็นหนึ่งหกเอออันเนี้ยนะคะก็ลองลุ้นดู ทั้งสองคนอ่ะดูไม่เหมือนแต่ว่ามันเหมือนตรงที่ว่ามันเป็นเลขเบิ้ลนะคะมันก็จะมีเลขเบิ้ลมาประปนอยู่ก็เลยเออจะจะเบิ้ลตัวไหนเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็ถือว่าเอาไว้ลองลุ้นโชคกันนะคะ ส่วนนะคะเลขฝันของจ๋าเนาะแม่ก็ แม่ยังไม่เล่าความฝันให้จ๋าฟังนะตั้งแต่ตื่นนอนเนาะจ๋าก็กินกาแฟอะไรเสร็จจ๋าก็ออกนา อ่ะแต่แม่เล่าให้พี่ชายฟังเนาะพี่ชายเขาก็ไม่เล่าอะไรให้จ๋าฟังหรอกแล้วคราวเนี้ยพอจ๋าไปนาอันเนี้ยมันฝันเป็นจริงนะอ่ะพอออกไปกลางนานะคะแล้วคราวเนี้ย ตัวจ๋าเองอ่ะ อยากได้น้องแมวใช่ไหมแล้วจ๋าก็เคยเคยเลี้ยงน้องแมวอยู่กลางนาแล้วจ๋าก็บอกว่าถ้าบุญพานะคะบุญพาบุญมาเจอกัน ก็อยากได้น้องเหมียวนะคะที่เป็นลูกสืบทอดตระกูลมาจากแมวรุ่นก่อนๆที่จ๋าเลี้ยงเนาะจ๋าก็บอกว่าขอให้ได้น้องสักตัวเออ อันนี้จ๋าก็อุ้มกลับบ้านเลยค่ะกลับบ้านเนาะเห็นน้องอยู่ตัวนึงน้องแดงนะคะจ๋าก็บอกว่า ถ้ามาอยู่ด้วยกันแล้วจะมาให้โชคอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ขอให้มานะคะขอให้เจอเจอจริงๆนะคะได้น้องเหมียวมาบ้านนะคะหนึ่งตัว ซึ่งจ๋าก็เออน่ารักเนาะเสียงดีมากนะคะแมวแมวแมวตลอดเลยอ่ะแล้วคราวเนี้ยพอพอได้น้องเหมียวมาแม่ก็เลยบอกว่าฝันเป็นจริงจริงๆนะคะแม่พูดโอ้ฝันอะไรล่ะแม่ก็เลยว่าอย่างงี้เนาะแกบอกว่าเมื่อคืนแกฝันว่า แก ได้อุ้ม แกบอกว่าในฝันเจอเจอจ๋าใช่ไหมแล้วจ๋าอุ้มแมวหนึ่งตัวแล้วก็ไก่ไก่แจ้สองตัว แล้วคราวเนี้ยบอกว่าจ๋าจะเอามาเลี้ยงเพราะจ๋าอยากได้เออ คราวเนี้ยเออในฝันอ่ะก็เหมือนกับว่ายังไงจ๋าก็ต้องเอาแมวกับไก่แจ้มาบ้านให้ได้เออแล้วจ๋าก็เอามาจริงๆวันเนี้ยเช้าเนี้ยจ๋าเอามาจริงๆแม่ก็เลยลองตีตัวเลขสิแม่ว่าอย่างนี้จ๋าก็เลยบอกว่าตัวจ๋าเนาะผู้หญิงสี่ผู้ชายห้าใช่ไหม จ๋าก็เป็นสี่แมวหนึ่งนะคะอ่าแล้วไก่สองเนาะจ๋าก็ตีเป็นว่าอ่าหนึ่งสี่สองนะคะหนึ่งสี่สองแล้วค่ะเนี้ย จ๋าก็ก็ตีแค่เนี้ยเอาเอาง่ายๆเอาจ๋าแบบอุ้มนะอ่าจ๋าก็เป็นสี่ใช่ไหมเออแล้วแมวก็เป็นหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็ไก่ก็เป็นสองตัวจ๋าก็เอาแค่ง่ายๆแค่เนี้ยก็เลยเออว่ามันเป็นเป็นฝันที่เป็นจริงจ๋าก็เลยเอาเอาเรื่องราวเนี้ยมาฝากแล้วก็มาตีความฝันให้เล่นๆให้เพื่อนฟังนะคะก็เพื่อนๆก็อย่าลืมซื้อเนาะหนึ่งสองหนึ่งสี่แล้วก็สี่สองอ่าเลขสามสามตัวหนึ่งชุดเนาะสองตัวก็ตัดตัดเอาเออประมาณนี้ยังไงวันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไปและที่สำคัญตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆทุกคนเลยสวัสดีค่ะ